หมากเล็บแมวหมากเล็บแมว อ่ะจิ้มมั้ง เป็นยังไง ฮะ เป็นยังไง <laughs>
สวัสดีป่าดูวันนี้ ออกมามาเมื่อนา วันนี้มาแกงหน่อไม้ ครั้งแรกใส่หอยใส่ปลา
<laughs> ครั้งแรก
แกงหน่อไม้กินเอง
เด้อแกงหน่อไม้กินเอง ออกมาหน้าเนาะมื้อนี้เนาะ เขินเด้อเวลาบ่อ่อนจะเป็นหยัง มื้อนี้ออกมากินข้าวหน้าพี่น้องออกมาเบิดสุผู้สุคนเนาะ กำลังสิแกงหน่อไม้กินเพลแล้วนะ อีดาสบายดีนะ สบายดีป้าดุ
สบายดีสบายดี
งอะนะ <laughs> โอ้ยสาตาใหญ่
อื
<laughs> สาตาใหญ่เฮ้ย
ม
นอนความตื่นพี่น้องเอ้ยฝนเถื่อเต็มหัวเนาะขนาดว่าออกมาหน้ายังหอได้บ่จ้ะ สบายดีพ่อพี่น้องเด้อสบายดีตอน
อืม อืม
เที่ยงเนาะ ฮันนี่ กำลังได้ยินเสียงเพลงเสียงอันนั้นเพลง อันนี้ ตึมตึมตึมเห็นบ่กำลังเพลงพอดีพี่น้อง ไม่ใบแล้วสิแกงหน่อไม้เนาะ ใส่หอยนี่บ่พอหอยจะไปงมมา
อืม หอยปลาตัวหนึ่ง
ไหลปลาดุกอีกตัวหนึ่ง
มาใส่น้ำนัวมัน ไปเอาอันนั้นเคียงมามาต่อยก่อนห้อยบัดน่ะ
จักมือจะลงไปงมปลาเด้อพอ
โอ้ย
บ่ไหว
ยานมันตักเฮาน่ะ ยานแห้ง
เอ้าอันนั้นงมเอาปลาดุกแล้วก็มาป่นกินเพะนะเนาะ ตัวไปหาหน่อไม้มาเองบ่ล่ะใช้หน่อไม้ตัวหา ได้บ่จุดจีแม่บ่ไปขุดจุดจีมาใส่หน่อไม้ แกงหน่อไม้
บ่ได้
บ่ได้ซ้ำ ม่วนบ่ออกมานะ ฮะ ม่วนบ่วะโอ้ยอะไรกับอันนั้น หากะมะเฮ้ยเป็นเคินๆเนาะตัวเนาะ
อืม
กินข้าวเพลนำกันพี่น้องเนาะโอ้ยพอมันเข้าปากมันนะฮะเข้าแรงอันหนึ่งนะ
อืม
เข้าแล้วผุนข้าวเรื่องอยู่ในปากผุน <laughs> มันกัดมือจะบ่พอ โอ้ยแต่ก็โอ้
ตัวตายังคือเก่าหั่นเด้
อยู่ไหนผุนบ่บ่แม่นมันกลืนนะบ่
ใส่
พอเห็นอยู่อยู่ไหน ออกมากินข้าวหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มสิออกมาหน้าแล้วบัดนี้เนาะ เริ่มเฮ็ดหน้าเขียวๆของบ่แม่นเขาหรือพี่น้องหญ้า ความมาแปลง โปมเนาะ
ออกแล้ว
เอาโปมลงนี่น้ำห้วย มันอยากอันนั้นมันบ่อยากใช้คือน้ำเสได้พี่น้องเนาะ มาเฮ็ดหน้าแซงอีกแล้วพี่น้องเนาะหน้าแซงหน้าปังขอดดูหน้าแซงหน้าปังอีกแล้ว
โอ้ยมันสุกง่ายเนาะเฮ้ย
กำลังเริ่ม
กินกระโดดป้าเฮ้ย
สิเอาข้าวปลูกลงมืออื่น
เปื่อยไปกัน
พี่พอเราสิเอาข้าวปลูกลงมืออื่นเนาะอีกสองสามมื้อผู้ใดจังสิได้ไถได้บาน จนข้าวปลูกออกผู้แหละ
อืมปีนี้เฮ็ดสระแน่แหละเฮ็ดเป็นระเบียบแน่แทงแป้งน้ำเขาดีๆก็ไถไว้มื้อนี้ เดินมาคาด วาน
มันออกกะคักเนาะ
วาดแล้วก็ไถ เออ
ม่วนว่าเอ้ยอีแม่ ม่วนบ่ออกมาน่ะฮะบ่ได้ยินเสียงโดดเนาะ บ่มีเสียงโดด
ตื่นได้เมื่ออ่านเนาะ
อืม
มานะเรียนสมอย เปลี่ยนบอลใหม่มื้อนี้เปลี่ยนบอลขั้วใหม่
เออ ปกติครัวไฟฮะสิอยู่พุ่นเนาะ
อืมนี่พุ่นเนาะ
อยู่พูนพี่น้องเนาะ
วันนี้มาเปลี่ยนใหม่มาเนี่ย
วันนี้มาอยู่ไก่โปมแต่ว่าบ่อนนี้ก็สบายคือกัน สบายเสบย
อืมตะกี้มี
เอาเจ้าคือว่าเอาเคียงออกมาคือจังเคียงก็มี
ลืมยังว่า บ่ใส่ก็ได้นะขี่ตัดแล้วนะเฮ้ย
เคียงก็มีอีสำบาย
เออ
ใส่อันนั้นมัน มันแซงพี่น้อง
โอ้ย
โอ้แม่จามลูกจาม
ออกเบิดแล้วมันคือกระเทอะอ่ะ
แกงหน่อไม้ใส่มันแซง
อืม น้อยๆก็เป็น
เป็นหวัด
น้อยๆก็หอกหอกโอ้ย อีหยังอันนี้ หืม
ไม่กินบ่หอย
ต่อยกดหอยเนาะใส่แกงหน่อไม้
กินบ่เป็นดอก
โอ้ยหอยก็ได้
เป็น
เฮ้ย เป็นตัวกินเนาะโอ้ย
กิน
ตัวที่อันเดียวเนี่ย
เรียบร้อยแล้วพี่น้องแกงหน่อไม้อาหารเพลเนาะ
ตกใส่อันเดียวค่ะ จิ้มมันได้
แกงหน่อไม้ใส่มันแซงปลาดุกตัวหนึ่งโอ้เอาเขาไก่โผด
หอยตัวนี้
มันอันนี้เกลือมันอันนี้ ปลาดุกตัวหนึ่ง เอาซีมซะปลาดุกตัวหนึ่งก็ได้
ใส่มันแซะ
มันแซงแล้วก็หอยกำหนึ่ง ซีมก่อนพี่น้อง
อืม อ้าว
มาละ
อ้าวอ้าว
จางบ่ได้นัว
โอ้คนนี้ก็อยากเข่าเลยแล้วนี่เด้อเบิ้งเอาเข่าให้กินเบิ้ง
อืมอืม ยังจะไม่สายตาเนี่ยนะ
เนี่ย
เอา
อืมอืมแผะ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 
เออแซ่บมาตามมาตามมา
อืมไป
นะเตรียม
เฮ้ย
กระตานใหญ่ได้มาบ่เลย
มากินข้าวเฮ้ย
จะมากระตานมาได้มาเนาะ
แดดแล้วเด้
ตัดเอามา
มาเกี่ยวกันเนาะ
อืม
อืม
ตกใส่เดียวค่ะ อยากได้กินจะเสีย
นี่บ่ถ้วยนะ
ถวยนะ <laughs> เอาตอนนั้นถวยไปเดียวจังเลย
จองกับบ่มีพี่น้องเอ้ย
มากันมากันมากัน
อย่าบอกว่าบ่วงกับซองกัน
ถวยไปเดียว อืม
ตาที
วันนี้เนี่ยสิได้ยาก บวงสองการสิได้ญาติกันพี่น้อง
อืมตำเอ็ด ตำเอ็ดเนี่ย
แกงหน่อไม้เออโอ้โอ้ แกงหน่อไม้ใส่ใบใส่
เขาก็ออกมาหน้าตำเอ็ด
ใช้คิงทำไมตัว
นี่หน่อไม้หมอสิแกงต่างหากหมอวะ
เที่ยวนี่บ่
ให้จะได้ละหน่อย
เพราะว่าสิเท
เท่เลยนะ
เท่โดดเท่โดด
โอ้โอ้บ่ฮ้อนเนาะโอ้บ่ก็บ่ได้บาย
เออเออโอ้โอ้
อืมพี่น้อง จังซี่แบบเต็มๆเนาะ
เออเอาเอาไว้ก่อนบัดนี้
นี่ อืม
อืมเอาไปเท่าคิงมันเอาไปแกล้งเองเพื่อนวันน่ะ
เนี่ยจะได้สิมีหมอบาดนี่
กันนะแก้กันหันนะ
<laughs> มา กินข้าว
แกงเลย
ไปกิน
แกงเลย
อืมเอา นั่งเพียงจะนั่งเพียงนะฮะ
อ่ะ
นั่งเพียงนะฮะ
บ่ได้บ่ได้ไปสิเทใส่จังสัตว์เอาไว้ก่อนมา
เออไปแล้วลูกโอ้โหเอา
เอาไว้ก่อนลูกเอาไว้
อ่ะเอาไว้ก่อนกิน
ไว้เอาไว้กินกันก่อนกินกันก่อนจังจังแกงตัวนี้จังแกงเจ้าของเจ้าฮะ
อ่ะ ซีมก่อนเพิ่นอยากแกงหน่อไม้เองเพิ่นพี่น้องเอ้ยซีมของแม่ใบก่อนมาไว้
อืม ชิมก่อน
เอออันนั้นของกินซะเอาพอได้จำ
ไปจะกิน กินมานั่งน้ำพอใหญ่ไปดูเด้อ
เอาลงหลุมก็ไหลให้ติบเขา
เซ็ตมอนี่พ่อมอนี่บัน
อืม
มอนี่ก็กินมอนี่
พูด ผู้นั้นก็กันดารไปไปนั่งค้างพ่อเบื้อง
มาดามา
อืมไปนั่งผลว่า
นั้นลูกไป
มา
พูดแล้วนี่ก็
ถ้วยน้อยบ่มีบ่แม่ใบ ตักให้อีดานะบ่อยากให้มันยืด
นี่ตาแค่นี้ก็ได้ แล้วมาตักให้
เออเออตักใส่หันให้มัน
อืมเนาะ
มันบ่ทันน่ะครบปานใดดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็หาก็ออก
เรามันหอนเด้อ
ปลาลูกน้ำ
มาหั่นนะ
เอารถเอารถ
เออ
ปลายังปลาดุก
ถ้วยบ่วงกวงซ้ำก็บ่ทันดัดนี่อันนี้ปลาดุกน้ำบ่เพิ่นว่า
อันนี้ปลาหมึก
ปลาดุกตัวเดียวโตทอโป
เอา
อืม
มือนี่
อืมอันนี้ก็
เอ้าบ่วงนี่
ใหญ่ไร
อันนี้ก็งุ่ม อืม
สดก็พอตัวบ่วง <laughs>
อันนี้ก็มัก
เขานี่ก็ว่างไว้นี่มันจังเทิง
เอ๊ะกระบวงก็ครบเลยเด้ ครบไปเลยบวง
เนี่ยอีพอสิกินเป็นบ่บัดนี้เอ้า
บ่เป็นได้เลยทาตัวเอาแล้วนี่เฮา
ฮะ <laughs> บ่
ได้กินแล้วเนี่ย
กินบ่เป็นบ่
อืมพูดพูดก็บอกยังอะไรกันเจ้าเจ้าหลังหนึ่งนมด้วยพูด
เออ
อ๋อ
ผู้
อ๋อ เกิดมากินอันนี้นี่ก็เลย
ออกมาหน้ามือแดกก็บ่ห้องบ่หายหยังม่วนอย่างเดียว
อืม
กินลูกกิน แกงหน่อไม้พี่น้อง
นั่งไปที่หน่อยจ้ะอืม
เออ
อืม
ของกินง่ายๆเนาะ
มันทิ้งมันนั่งไปทิ้งฮะ
อย่างเดียว
สบายดีพี่น้อง
อืม
อาหารถ้วยเดียวก็อิ่มพี่น้อง <laughs> บ่อิ่มก็อิ่ม
อาหารบ้านนาย
อยู่นะ
เนาะ
เดี๋ยวไปเอาคนหน่อยก็อีพอแล้วกินข้าวบ่เป็นแล้วอุมนะ
ดีดีเอาอันว่านางผิดละคิงแม่งนางถูกไหม
อ่ะ
เป็น
โอ้มันกินหัวอาหารอยู่นี่
แดด โอ้โต
โอ้
โอ้โต เป็นหวัดเลย เป็นหวัดเลยไอสกองเลย ตอนนี้เราก็สิเมื่อนะพี่น้องเนาะ
ใจมันบ่ได้ดอกหมวกนะมันจางออก
ตัดภาพมาตอนสิเมื่อเลยเนาะ แต่ยังเมื่อมา ได้พื้น
เจ้าบ่ได้หยัง
พื้นหนังใช่ มันคิงสิเมื่อละ เป็นยังคือยังเมื่อไว้
ปวดฉี่
ขี่อยู่หน้าบ่ได้บ่
ได้
เป็นยัง
อายคน
อายก้น อายจะได้ไปขี่อยู่ป่าบ่
ขี่อยู่ป่า คนอยู่ป่า
คนอยู่ป่า ไอ้ที่มีคนอยู่ป่าใช่
พ่อนี่แล้วค่ะเจ้า
ไปอันนี้ เอาจ่อง จ่อง อ่ะ อืมไป ตัวเล็กขี่รถไถเมื่ออีกบาด ให้นอนจักเถื่อ ไป คือนอนเฮือนบ่ บ่ เอ้าเฮ็ดหน้าอิหยังนั่นน่ะ อยากได้กล้อง ไปขึ้นขึ้นได้ไหม
โอ้ย
ขึ้นคิง อ่ะพอจะถือเอง ขึ้นบุขึ้นรถบุ
ตอนมายังดีได้เด้อมันหลุม ตอนเมื่อที่เจ็บกด
กระสอบมันจะบอกมานั่ง
ใช่ได้ทงกระสอบเขาอยู่ใช่ได้
ไปโกโก้ โอ้หญ้าให้นี่มาตั้งแต่ตัดเลย ว่าสิปลูกหญ้าสิปลูกอยู่บ่ปีนี้ มันสร้างกับบ่ทันแฟน ยังหกอยู่ ได้คิง บาดีบารุ่งบอก เออ ม่วนอยู่บ่มาน่ะ ฮะ
คือบอกไปฟาร์มใหม่
ฮะ ลืม เนี่ยเสียหมักเดียแมวหมอกินกินก่อนกินบ่หมักเดียแมวล่ะ กินบ่หมักไหมป้ากินบ่ กินเหรอ โอเค หมักไหมป้าหมอคิงเคยกินบ่หมอคิง เวกเวกเวกนี่ดิ เดี๋ยวให้
เก็บมาในหลายเด้อ
หลายๆจะได้มีแต่น้ำ นี่นี่ อ่ะจิ้มมั้ง เป็นยังไง ฮะ เป็นยังไง <laughs> เป็นยังไง แซ่บอยู่เหรอ <laughs> เมืองเอาอีกฮะ
เอาไป
ฮะ เอาไปกินกับยังนะ
เกินไหนวะพ่อ
บ่ในมันเอาถิ่ม
เกินไหนวะไหนมัน
เออ
ไปไป
<laughs> มันอยากนะมี <laughs> ไปเมื่อเมื่อเมื่อ ตอนนี้ก็มาเอาเทือนเนาะพี่น้องก็เราจะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เด้อเนาะพี่น้องเนาะพอกันอีพีหน้าพุ่นแหละสบายดี